แรมองค์ขอชมเลยครับ
อันนี้
เป็นบุเนาะ
มันเป็นของแฟนพี่จริงๆ เขาไปเจอสมัยเขาเรียนอยู่ม.2ที่นครศรีธรรมราช
ถ้ามีรอบหน้าพี่หมูบ่ต้องมาก็ได้ เดินส่งไปรษณีย์มาอู้จบราคากัน ถ้าน้องเอาสององค์นี้ตัวละพี่
ไอเอก็ว่าราคามาดูเป๊ะ
สวัสดีครับพี่ โอ้มาถึงกี่โมงครับพี่ กินข้าวหรือยังครับพี่ เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเชิญพี่หมูในห้องกันเลยครับ
เขาเรียกอะไรหุ้มจีวรให้เปิ้ล
อ๋อ
แล้วพอวันนี้มาพี่ก็เลยแกะออกไง
อ๋อ
เพราะว่าในการดูภาพเปิ้ลต้องแกะออกนะเนาะแล้วก็เลยแต่อันเนี้ยของพี่ยังไม่ได้แกะแต่พี่เสียดายเลี่ยมมัน
เอาเลี่ยมกลับก็ได้นะ เบา <laughs> แต่นี่แต่บอถ้าเสียดายเลี่ยม
บ่าไอ้ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างวินฝากชมเปิ้นเป็นไผอะว่าไอเอถามปีว่าไอเอเป็นไผทำไมเหรอเปิ้นอู้ม่วนม่วนเนาะ
อ๋อ
เปิ้นไอเออู้ม่วน
วินมอเตอร์ไซค์คนเหนือครับ
พี่คนที่มาส่งตะเกีย
อ๋อ
บัดเจ้าคนเหนือหรอกแต่เปิ้นฟังเสียงไอเอแล้วเปิ้นถามพี่หมูว่าไอเอเป็นไผ
อ๋อ
เสียงเหมือนลูกปี้ผมเลยลูกปี้ผมชื่อเอเหมือนกันอะ
อ๋อ
แต่เป็นทหารบอกอ๋อนี่เปิ้นสายพระเครื่องนี่เนาะคนละสายกันละ
อ๋อ แรมองค์ขอชมเลยครับ
อันนี้
เป็นบุเนาะ
มันเป็นของแฟนพี่จริงๆเขาไปเจอสมัยเขาเรียนอยู่ม.2ที่นครศรีธรรมราช เอาหัวเกือกไปจูนจูนจูนเปิ้นมันก็นึกว่าหากไม้อะอย่างอีกอะ ที่แต่ปิดจิตที่บนหัวบนไหนเอ นั่นอะ
อ๋อกะ
แกเลยไปป่าป้าเองนครคือเมืองโบราณตรงศรีธรรมราชศึกษานั่นนะ
ครับ
พี่หมูเอาติดตัวมาบอกกี่องค์แล้วคะเพราะว่าจุดใหญ่คือพี่หมูต้องการเอาหลวงปู่ทวดเอามาให้เอดู
อันนี้เปิดครับพี่ถ้าเปิดแจ้งได้เลยนะ
ถ้าเออยากเห็นหรืออันอย่างเอก็แกะดูก็ได้พี่ถึงเอิญบอกเอว่าถ้ามาหาพี่อะเอาครีมปากจิ้งจกกับไอ้นั้นมาตัวหนึ่งเพราะมันต้องแกะต้องแงะไงคะ
ครับแล้วมีอย่างครับพี่ มีอย่างแบบทีเด็ดครับ
นี่ยังไงก็เดี๋ยวก่อนเอาว่าหลวงปู่ก่อน
ปู่ทวดเนี่ยผมไหวเอาแต้ๆเลยครับผมไหวเต็มที่20,000เลยครับพี่อันเนี้ย
โอ้
มันเอาตรงๆนะครับพี่เดี๋ยวพี่พอกันครับเขียวมันกินนักแตะ
พี่จะทำความสะอาดเขาก็บอกว่าอย่านะหมูเอี้ย
โอ้ ถ้าพี่ล้างนะ
เออ
องค์นี้เผลอๆเหลือ10,000เดียวบ้านก็เหลือ 7-8 พันเลยแต่นี่ยังดีลมดำยังอยู่
อ๋อ
โอ้สภาพพระ
หยุดคิดเดี๋ยวนี้
นี่ครับเป็นปั๊ม05พิมพ์หูกลางนะโหแต่สภาพทั้งแบบผ่านการใจแล้วก็อย่างหนึ่งคือปี้ห้อยแล้วก็มันคราบเหงื่อมันเข้าไปข้างในครับ
อ่า อ๋อ
เนี่ยหมูคราบเขียวเนี่ยมันจะเกิดจากความชื้นที่เข้าไปขังในเนื้อโลหะ
อ๋อ อ๋อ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 
เห็นครับเกลือความเค็มความเปรี้ยวของเหงื่อเรา
พอเวลา อาบน้ำอย่างพี่กับบัทอเลยไง
อ๋อใส่เปื่อยๆอันเลย
ใช่เพราะว่าพี่จะใช้เป็นสายแบบนี้
อ๋อไนลอนเนาะ
สายอ่าฮะ
สายลม
เจ้า ปี้หมูพูดง่ายๆปี้หมูต้องการด่วนปี้หมูบ่ต้องการรอ
ครับ
ปี้หมูก็เลยว่าจะรอมาอู้กับไอเอเผื่อไอเอจะอัพให้ปี้หมูได้เอก็ไปค้ากำไรในส่วนของไอเอแหมต่อนึงอันนั้นปี้หมูแบ่งกันกิน
ครับผม
แต่มันบ่ใช่20,000ปี้จะมาขอไอเอว่าขึ้นให้ปี้แหมน้อยปี้ก็จะพร้อมจะจบ ปี้จะบ่ดึง
อย่างสภาพเนี่ยผมน่าจะขายเรทประมาณนะพี่เอาตรงๆแต้ๆเลยนะผมอาจจะขายเรทประมาณ22,000ถึง25,000สัก21,100ได้ก่อนเพื่อแบบผมไปเบียดๆไปเอากำไรต่อหน่อยหนึ่งแต้ๆครับ
บ้านเฮาอ่ะมันแคบไอเอปี้หมูว่าปี้หมูจะมาขออัพกับไอเอแหมสักหมื่น 15,000แล้วพี่หมูคิดว่าทางกรุงเทพอะเจ้าแล้วมันเป็นสายที่ไอเออยู่ไงคะเงินหมื่นหมื่นปลายเนี่ยพี่หมูว่าไอเอน่าจะหาได้ง่ายกว่าพี่หมูอีบ่ได้
ครับ ครับ ผมก็ลืมบอกพี่ว่าเฮ้ยเผื่อมีอย่างอื่นลองติดมาดูตัวเอง
พี่หมูจริงๆแล้วอ่ะพี่หมูขึ้นมาแต่มันน่าจะอยู่แหมแต่บอกเป็นอย่างมันมีหลายอย่างถ้าพี่หมูมารู้จักไอเอวันนี้แล้วก็มันก็บ่ยากที่จะมาหากันแล้วเจ้าบ่ต้องกลัว
เดี๋ยวว่าพี่ ได้ครับพี่
ถ้าพี่หมูจะปล่อยพี่หมูก็จะมาหาเอนี่แหละเพียงแต่ว่าครั้งนี้ขอประทับใจหน่อย
แน่นๆเลยครับพี่
เออมันมีแต่รูปถ่ายนะคะจริงๆอ่ะอยู่กับพี่หมูแต่อยู่แหมกองหนึ่งซึ่งพี่หมูไม่ได้เอามาให้เอดู
ต้องดูจริงเนาะ
ใจอะมุ่งแต่หลวงปู่อย่างเดียว อันนี้เซตหมูเนี่ยที่มันจะติดตัวที่เปิ้นจะติดตัวพี่หมูติดกระเป๋าพี่หมูไปไหนกับพี่หมูตลอดเลยเดี๋ยว อันนี้พี่หมูก็มั่นใจมากๆเลยเนี่ยเอเรื่องพุทธคุณ
อันนี้ต้องดูองค์จริงนะครับพี่หมู
ค่ะใช่
เหรียญอย่างอื่นของภาคกุเนตรดินอย่างเงี้ยครับมีนอกเหนือจากนี้ก็ครับถ้ามีรอบหน้าพี่หมูบ่ต้องมาก็ได้ เดินส่งไปรษณีย์มาอู้จบราคากัน ถ้าน้องเอาสององค์นี้ตัวแล้วพี่
ไอเอก็ว่าราคามาดูเจ๊เอาพี่หมูเป็นปี้เนอะไอเอเนอะ
ได้ครับพี่มีอย่างก็ปรึกษากันได้เลยครับ
ค่ะ ราคานี่ก็ปล่อยให้พี่น้อยเพราะว่าของปี้กับมิวเนี่ยหมดก็คือหมดเลย เลือกไปหยิบไปแล้วว่ามาเป็นองค์เป็นองค์
อันนี้ผมว่าผมน่าจะขายได้ประมาณซาวน้อยๆครับส่วนนี้ผมว่าพี่หมูตีเท่าไหร่ครับจะอี้จะอยู่หลักพันนะพวกนี้เขาเป็นยอดธงศิลปะแต่ผมว่าดูจากพระแล้วน่าจะเป็นหมู่ออกไปทางนครนะครับ
พี่ชาบอกปี้ว่าพระยอดธงหมูตัวนี้เป็นยอดธงนครว่ากันหลักหมื่นบ่ได้เหรอคะ
บ่ได้พี่ผ้ามันบ่งามตัวครับผ้ามันดำหมดละปกติผ้ามันจะเป็นออกเงินขาวๆเลยเนี่ยเงินขาวๆเนี่ยแต่อี้ผ้ามันดำสภาพมันเปลี่ยนครับ
ไปมุดดินพุ่นเนาะไปขุดเอาเปิ้นมาเนาะ
แม่น
<laughs> อันนี้เนื้อเงินใช่ปะ
มันบ่ใช่เป็นเงินแต่ครับมันจะเป็นผสมตำครับมันจะมีนิดๆครับแต่บ่ใช่เงินร้อยครับหมู่นี้มันเป็นโลหะผสม
เนี่ย หน้าเปิ้นไปทางขอมทางอะไรอย่างเนาะเนาะเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับแม่นครับถ้าอยุธยาหน้าเขาจะอ่อนช้อยกว่านี้ครับหน้าเขาจะยิ้มแป้นๆหน่อย แต่แล้วก็เดือยปกติเขาจะมีเดือยครับแต่วันนี้เขาน่าจะตัดเดือยออก มันจะมีเดือยยอดธง แต่เขาน่าจะตัดเดือยออกแล้วก็เลี่ยมเข้าพลาสติกนี่แหมกำนึ่ง แต่หลักหมื่นน่าจะบ่ถึงปี้ ผมว่าหลักพันปี้ เพราะพระมันดำเขอะหมด มันมีหมู่สนิมเขียวเนี่ยขึ้นเนี่ย พระมันใจ๊มาขนาดเลย ราคามันต้องลดหย่อน แล้วก็แหมอย่างนึ่ง แฟนไปเลี่ยมเงินมา เขาน่าจะตัดเดือยล่าง
เอ สู้ราคาหน่อยก่ะ
เอาอี้ได้ก่อครับ ผมขอซื้อ 27,000 ได้ก่อครับ
ทั้งหมดเนี้ย
ครับผม
เนี่ยเหรอ
ครับผม เพราะหมู่นี้ย่อยๆ นี่บ่แปง หมู่เนี่ย นี่หลักร้อยขายได้บ่แปง แต่ว่าถัวเฉลี่ยไป ผมซื้อปี้ 27,000 แล้วกั๋นครับ เต็มสตรีม แต่ชุดนี้ยังก่อน อันนี้ยอมก่อน นี่ปี้เอากลับ
<laughs>
เบียดแต๊ๆ เลยครับปี้ ผมอาจจะไปปล่อยต่อได้ประมาณเนี้ย 28,000 บ่เกิน 30,000 ครับ แบบกำไรเบียดๆ เลย
อ้ายเอยังบ่หื้อปี้หมวนสัก 8,000 สัก 10,000 อ้ายเอไปใช้ทักษะของอ้ายเอหากิ๋นทางนี้ ในกรุงเทพฯ มันหมานกว่าอ้ายเอ
อันนี้เต็มสตรีมแต๊ๆ แล้วครับ เต็มสตรีมน้องเลย อันนี้แบบอู้กั๋นตรงๆ เลย บ่ได้ดึงอะหยังเลย ราคานี่คือแบบเน็ตๆ ฟิตๆ เลยครับ นี่คือสำหรับปี้เลยนะ หันปี้เดินทางมาไก๋เนาะ ผมก็แบบดันราคาเต็มที่เลย
ก็ขยับไปแหมสัก 30,000 35,000 อี้บ่ได้
บ่ได้ครับปี้ คือราคานี่เต็มเลยปี้ น้องหื้อเต็มตี้เลย ถ้าบ่ใจ้คนเหนือด้วยกั๋นนี่ บ่ค่อยได้ราคานี้นะครับ
จบ 30,000 ไปอ้ายเอ ไป ถ้า 35,000 มัน
ขอเต็มตี้เลยปี้ 27,000 น้องเต๊อะ ส่วนนี้น้องก็บ่ได้เอาไง นี่คือปี้ โอ้ นี่แฟนพันธุ์แท้เลยนะ
สะอาด
แฟนพันธุ์แท้เลยฮะ เอารูปปู่ทวดขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยฮะ
ใช่
อ๋อ ของปี้หมูใจ๊เลขบัญชีครับ เดี๋ยวผมโอนได้ก่อ
ได้จ้ะ
ได้ครับ ของธนาคารเนี่ยครับปี้หมูครับ
เอ๊ะ หื้อก้ารถปี้ไปหาสักพัน บ่ตังค์สด
เอางี้แล้วกันครับปี้ เบียดเบียด เอา 500 แล้วกันครับพี่ ค่าแท็กซี่
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ ถ้ามีอย่างเดี๋ยวอู้กั๋นในไลน์ครับ
ครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะ
สำหรับพิกัดร้านนะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ อยู่แถวย่านรังสิตนะครับ ร้านนะครับจะอยู่ติดกับเทศบาลนครรังสิตนะครับ ถ้าขับเลยเทศบาลนครรังสิตมานะครับ เส้นรังสิตปทุมธานีนะครับ เลยเทศบาลนครรังสิตมาประมาณ 200 เมตรนะครับ ร้านนะครับจะอยู่ระหว่างซอย 19 21 นะครับ ก่อนถึงสะพานลอยนะครับ ส่วนท่านที่ส่งรูปมาขายนะครับ ส่งมาตาม LINE แอดที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะ โดยพิมพ์ at sign นำหน้านะครับ ตามด้วยภาษาอังกฤษนะครับ A พิมพ์เล็ก 3 ตัว และตามด้วยเลข 7 4 ตัวนะครับ จะตอบกลับเฉพาะที่สนใจเท่านั้นนะครับ ฝากติดตามไลฟ์สดเพจ เอ ลำปาง Live ด้วยนะครับ แบ่งปันพระแท้นะครับ ทุกวันนะครับ เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ สวัสดีครับ